ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับชมรายการมูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานทุกๆท่าน ท่านพี่น้องครับอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ได้ทรงเล่าให้เราฟัง ถึงพฤติกรรมนะครับหนึ่ง ของพวกอาลุลกิตาบ ที่เมื่อพวกเขานั้นได้มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วพวกเขาก็มาทวงถาม มาทวงขอ ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ แสดงตน เหมือนกับที่ ศาสดาของพวกเขานั้นได้เคยแสดงตนสัญลักษณ์หนึ่งครับที่ทำให้เรารู้ว่าคนไหนเป็นศาสดา คนไหนเป็นตัวแทน ของพระผู้เป็นเจ้ามาบอกกล่าวมาเตือนถึงบัญญัติต่างๆที่พระองค์ทรงเจตนาให้มนุษย์นั้นได้กระทำตามคำสั่งของพระองค์นั่นคืออะไรครับคัมภีร์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้เล่าไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานนะครับในซูเราะห์อันนิสา พระองค์อัลลอฮฺได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยัสอะลุกะอะฮลุลกิตาบิอันตุนัซซิลอะลัยฮิมกิตาบัมมินัสสมา มุฮัมมัดอะฮลุลกิตาบนี้จะมาทวงถามจากเจ้า นะครับ อันตุนัซซิละอะลัยฮิมถึงสิ่งซึ่งที่ได้เคยถูกประทานลงมาถึงการที่จะทำให้ถูกประทานลงมาอย่างพวกเขาคือกิตาบัมมินัสสมาอีคัมภีร์ที่มาจาก ฟากฟ้า ยะฮูดี นัสรอนีอาลุลกิตาบในเมืองมะดีนะห์มาหานบีแล้วมาถามว่ามุฮัมมัดถ้าเจ้าเป็นศาสดาจริงเอาคัมภีร์ของเจ้ามาสิ เอาคัมภีร์ของเจ้ามาแบบคราวเดียวเลย คือมาทีเดียวเลย ไม่ต้องทยอยมาว่ารอคำตอบจากอัลลอฮ์รอคำสั่งจากอัลลอฮ์รอวะฮีจากอัลลอฮ์ไม่ต้องเอามาทีเดียวเลยเพราะอะไรครับเพราะศาสดาของเรานั้นยังเคยได้รับคัมภีร์ มาในคราวเดียว นะครับมาในคราวเดียว งั้นถามว่าสถานการณ์นี้พวกยิวเองรู้ครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้เพราะเนื่องจากว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับคัมภีร์ โดยการทยอยลงมา เราจะสังเกตนะครับว่า คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย ถูกแบ่งภาคเอาไว้นะครับที่เราเรียกกันว่า มักกียะห์ และ มะดานียะห์ คำว่ามักกียะห์นั้นก็คืออายะห์อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมา ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการอพยพ นะครับทั้งที่ ประทานลงในมักกะห์และบริเวณใกล้เคียง ก่อนที่ท่านนบีจะอพยพเราเรียกว่ามักกียะห์ นะครับแล้วก็หลังจากที่นบีอพยพไปแล้วจะอยู่ที่เมืองมะดีนะห์หรือบริเวณเมือง ต่างๆที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ในรอบข้างในเมืองมะดีนะห์ก็ตามเราก็จะเรียกว่า มะดานียะห์นะครับอายะห์กุรอานที่เป็น อายะห์กุรอานก่อนการอพยพและอายะห์กุรอานที่หลังจากการอพยพของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย การแบ่ง ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เรานั้นได้รู้ว่านะครับการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคัมภีร์อัลกุรอานโดยการทยอยมาจากท่านญิบรีลเนี่ย จากบัยตุลอิซซะห์ลงมาหาท่านญิบรีล นะครับ การประทานอัลกุรอานเนี่ยจะมี3ช่วงด้วยกันช่วงที่1ก็คือการที่ญิบรีลนั้นได้คัดลอกหรือนำมาจากลาฮุลมะห์ฟูซเอามาไว้ที่บัยตุลอิซซะห์ นะครับอัลลอฮ์บันทึกไว้ในลาฮุลมะห์ฟูซจากลาฮุลมะห์ฟูซญิบรีลเอามาสู่ใบชั้นฟ้าโลกดุนยาก็คือบัยตุลอิซซะห์และจากชั้นฟ้าโลกดุนยานี้ญิบรีลนำมาสู่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างวาระต่างเหตุการณ์ นะครับงั้นในที่นคร มักกะห์เนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งหมดแห่งการประทานอัลกุรอาน13ปี นะครับแล้วก็ที่นครมะดีนะห์อีก10ปี นะครับ10ปีด้วยกัน10ปีรวม13รวมกับ10เนี่ยเป็น23ปี แต่ชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับท่านอายุ63ปี งั้นที่เหลืออีก40เนี่ย ท่านยังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น ศาสดาไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสนทูตหรือรอซูลนะครับงั้น ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งอายุ40เนี่ยท่านยังไม่ได้รับวะฮียังไม่ได้รับการประทานอัลกุรอาน น่าแปลกนะครับที่ บรรดาศาสดาต่างๆเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าไม่ได้บอก หรือไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าเจ้านั้นจะ เสียชีวิต เมื่อไหร่เมื่อใด แต่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยได้ส่งสัญญาณเอาไว้ นะครับมีอยู่อายะหนึ่งที่ อยากจะตั้งข้อสังเกตนะครับเมื่อเราพูดถึงการเผยแพร่ของท่านรอซูลุลลอฮ์หรือว่าการรับวาฮีของท่านรอซูลุลลอฮ์ในนครมักกะฮ์13 ปีที่นครมะดีนะห์10 ปีเนี่ย มันก็มีข้อสังเกตครับให้เรานั้นได้สังเกตไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานว่าพระองค์อัลลอฮ์ได้ ส่งสัญญาณเอาไว้นะครับแล้วก็ทรงเปิดให้พวกเราเนี่ยได้รับรู้ถึงฮิกมัตต่างๆที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ เอาซ่อนเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานเพื่อรอการ ค้นเจอรอการทำความเข้าใจนะครับเหมือนกับที่คำสั่ง ที่เป็นอายะห์กุรอานของพระองค์อัลลอฮ์พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะอัลละมัลอินซานะมาลัมยะลัมเรานั้นได้สอนมนุษย์นะครับอัลละมัลอินซานเรานั้นได้สอนมนุษย์ให้รู้ในสิ่งที่พวกเขานั้น ไม่เคยรู้ก็แสดงว่าอัลลอฮ์จะค่อยๆสอนให้มนุษย์รู้ในสิ่งที่มนุษย์รู้นั้นไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นประโยคที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ในกุรอานว่า วะอิมมานูริยันนะกะบะฎัลลซีนะอิดุฮุมเอา นะตะวัฟฟะยันนะกะ ฟะอิไลนามัรญิอุฮุม ประโยคเนี่ยนะครับคำว่าวะอิมมานูริยันนะกะบะฎัลลซีนุอิดุฮุมเอานะตะวัฟฟะยันนะกะคำนี้นะครับประโยคเนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ากล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานเนี่ยถึง3ครั้งด้วยกัน ไม่ใช่กล่าวแค่คำนะครับแต่เป็นประโยค เนี่ยกล่าวเอาไว้ซ้ำเอาไว้เนี่ยถึง3ครั้งด้วยกัน ถ้าเราลองมาดูว่าแล้วไอ้3ครั้งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเนี่ยได้ทรงตรัสเอาไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมันอยู่ในซูเราะห์อะไร พอมาดูก็ปรากฏว่า อายะห์นี้นะครับ หรือว่าประโยคเนี่ยถูกกล่าวไว้ในซูเราะห์ยูนุส นะครับเป็นครั้งที่1แล้วก็ซูเราะห์อัรเราะดู นะครับเป็นครั้งที่2แล้วก็ในซูเราะห์ฆอฟิรเป็นครั้งที่3ท่านพี่น้องครับ ใครที่มาเรียง ลำดับซูเราะห์ตั้งแต่ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ จนถึงซูเราะตุนนัส ให้กับท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ย อายะห์อัลกุรอานเนี่ยจะถูกทยอยลงมา ต่างวาระต่างเหตุการณ์บางทีเนี่ยซูเราะห์เนี่ยยังไม่จบเลยนะแต่อายะห์อัลกุรอานของอีกซูเราะห์หนึ่งถูกประทานลงมาแล้ว นะครับบางซูเราะห์ถูกประทานลงมา5อายะห์เสร็จแล้วก็ไปประทานซูเราะห์อื่น ยกตัวอย่างเช่นซูเราะห์อิกเราะห์ลงมาก่อนนะครับเป็นซูเราะห์แรกเลยของพระมหาคัมภีร์กุรอานแต่ลงมาทั้งซูเราะห์ไหมครับไม่ครับลงมาเพียงแค่5วรรคแรก หลังจากนั้นซูเราะห์อัดดุฮะก็ถูกประทานลงมาตามลงมา ทั้งที่ ซูเราะห์ อิกเราะห์เนี่ยยังไม่จบเลยฮะ ซูเราะห์ ยาอายุฮันมุดดัสซิดถูกประทานลงมาแล้วนะครับซูเราะห์อัดดุฮะถูกประทานลงมาแล้วนะครับนั้นแต่ละช่วงเนี่ย ก็คือจะมีการสลับสับเปลี่ยนกัน ญิบรีลเนี่ย หลังจากที่ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อพยพไปสู่นครมะดีนะห์ ท่านญิบรีลจะมาทวนอัลกุรอานกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ปีละหนึ่งครั้งในรอมฎอนเนี่ยก็จะมาทวน ว่าเจ้าจะต้องอ่านซูเราะห์นี้นะเป็นซูเราะห์แรกนะซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ หลังจากมาต่อมาก็เป็นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ต่อมาเป็นซูเราะห์อาลอิมรอนต่อมาเป็นซูเราะห์อันนิซาแล้วก็เรื่อยๆมาจนกระทั่งถึงซูเราะตุนนัสถามว่าใครเป็นคนเรียงครับญิบรีลมาอ่าน นะครับมาเรียงให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นเรื่องที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรง บอกเอาไว้เป็นคำใบ้ตั้งแต่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมีชีวิตอยู่ ด้วยกับคำกล่าวเหล่านี้นะครับด้วยกับประโยคนี้ ครั้งที่หนึ่งถูกกล่าวเอาไว้ในซูเราะห์ยูนุสซูเราะห์ยูนุสเนี่ยเป็นซูเราะห์ที่อยู่ในลำดับที่10ของพระมหาคัมภีร์กุรอาน ซูเราะห์อัรเราะดูอยู่ในลำดับที่13ของซูเราะห์อัลกุรอาน นะครับถ้ามีน้องลองดูนะฮะ ลำดับที่10ของซูเราะห์ยูนุสนั่นก็คือการประกาศของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในมะดีนะห์ ทั้งหมดกี่ปีครับ10ปี ครั้งที่2 10อัรเราะดูเนี่ยอยู่ในลำดับที่13เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศศาสนาอยู่ที่ เมือง มักกะห์เป็นเวลา13ปี2ลำดับที่นี่รวมกันเป็น23นะครับและในซูเราะห์อัลฆอฟิร ซึ่งซูเราะห์อัลฆอฟิรนี้เป็นซูเราะห์ที่อยู่ในลำดับที่40ของพระมหาคัมภีร์กุรอาน ถ้าเราเอา3ตัวเลขนี้มารวมกันก็จะตรง กันกับ อายุไขของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอดีนั่นก็คือ63ปี ซุบฮานัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงบอกทรงใบ้ ให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับรู้และก็ได้รับทราบ แน่นอนสัญญาณต่างๆที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้กับ ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น ยกตัวอย่างเช่นการประทานลงมาของซูเราะตุน นัสรี อิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตฮ์ นะครับเมื่อการช่วยเหลือของอัลลอฮ์และการเปิดเมืองมักกะฮ์ให้เป็นเมืองอิสลามได้มาถึง ท่านรอซูลุลลอฮ์นี่เรียกบรรดา สาวก นะครับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านเนี่ย มาประชุมกัน เพื่อที่จะวางแผนงานต่างๆในการที่จะขยายเมืองเพราะตอนนี้มักกะฮ์เป็นเมืองอิสลามแล้ว ก็คุยกันไปต่างๆนานาท่านรอซูลุลลอฮ์หันไปถาม อับดุลลอฮ์บินอับบาสหรืออิบนุอับบาสซึ่งตอนนั้นยังเป็นเด็กหนุ่ม ในการประชุมของท่านรอซูลุลลอฮ์ทุกครั้งนี่ก็จะมีเด็กหนุ่ม จะมีคนหนุ่มร่วมประชุมอยู่ด้วยไม่อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสกับอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร นะ อับดุลลอฮ์บินซุเบร อานัสบินมาลิก เป็นเด็กหนุ่มที่ท่านรอซูลุลลอฮ์มักจะเอาร่วม เข้าอยู่ในการประชุมเพื่อฟังความคิด อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยบอกว่า ซูเราะห์เนี่ยมันคืออาจาลุกามันคืออาญันของท่าน ซอฮาบะห์คนอื่นเนี่ยโกรธฮะแต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยอมรับ นะครับ และหลังจากนั้นมาเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ทำอะไรครับฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิร สิ่งที่ท่านทำอยู่เป็นประจำคือการตัสบีฮ์การตะฮมีดและก็อิสติฆฟาร์ ดังนั้นถ้าเราลองมามองตัวเราว่าถ้าหากเราเป็น คนที่อยู่ในช่วงของวัย60ปีอย่างท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำให้มากที่สุดนั่นก็คือการกล่าวตัสบีฮ์ การกล่าวตะฮมีดและก็การกล่าวอิสติฆฟาร์ ให้มากๆนั่นเองนะครับวันนี้ นะครับเวลาของอัสบาบุนนูซูลนะครับก็ได้หมดลงอินชาอัลลอฮ์เรามาติดตามกันในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.